นายพิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า สพฐ.เตรียมจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ สพฐ.เพื่อบอกเล่าประวัติการศึกษาไทยตั้งแต่ยุคโรงเรียนประชาบาลจนถึงปัจจุบันผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นจอทัชสกรีนและระบบเสมือนจริงให้ประชาชนได้เรียนรู้พัฒนาการการศึกษาอย่างเข้าใจและทันสมัยพร้อมร่วมมือกับภาคเอกชนภายใต้โครงการ Connect อี ดี ที่มีโรงเรียนเข้าร่วมกว่า เจ็ดพัน แห่งและบริษัทร่วมกว่า สี่ร้อย แห่ง โดยเตรียมขยายผลสู่โรงเรียนในสังกัดทั่วประเทศกว่า สองหมื่นเก้าพัน แห่งเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีข่าว นอกจากนี้ สพฐ.ยังเร่งพัฒนาการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองให้ร่วมสมัยเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนโดยจะมีการประชุมใหญ่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อมอบนโยบายและขับเคลื่อนการศึกษาไทยให้ก้าวทันยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน